นะคะ อาการเบื้องต้นน้องตอนนี้นะคะบำบัดเสร็จแล้วนะคะ เดินออกกำลังกายเสร็จแล้ว ตอนนี้น้องก็อยากจะนอนนะคะ ไม่รู้จะนอนหรือเปล่า พิงต้นไม้อาศัยต้นไม้ต้นมะขามต้นนี้นะคะ ขอฝากน้องขุนทรัพย์ด้วยนะ เหนื่อยก็ขอต้นไม้พิงก่อนนะคะ ตอนนี้ต้องก็ตกมัน วันนี้ก็ขอให้น้องขุนทรัพย์ฝันดีนะคะ ใช่เหรอ ตกมันจริงเหรอเนี่ย มันใช่เหรอ อาการแผลก็เริ่มดีหน่อยนะคะ แต่ว่า อ่า แผลใหญ่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ข้างล่างก็เริ่มแห้งแล้วนะ ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ทุกท่านที่ยังเป็นห่วงน้องอยู่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ